ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดจะมาดื่มกาแฟนะคะ ซึ่งร้านกาแฟนี้ชื่อว่าร้านระเบียงกาแฟนะคะ เดี๋ยวติดตามมาเลยนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นที่ขึ้นชื่อของ อาจังหวัดสุโขทัยเลยนะคะ อาหารหลักร้อยนะคะ แต่วิวหลักล้านเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมนะคะ ค่ะอันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวระเบียงกาแฟนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านนอกกันนะคะ นะจะมาดูวิว วิวบรรยากาศด้านนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดื่มกาแฟกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศด้านนอก อันนี้เป็นร้าน ระเบียงกาแฟนะคะ บรรยากาศที่นี่นี่หลักหลักร้านเลยนะคะ แต่อาหารนี่ก็ไม่แพงนะคะ อาหารไม่แพง เดี๋ยวเรามาชมกัน เดี๋ยวไปชมกันนะคะ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศด้านนอกก่อน ค่ะนี้เป็นบรรยากาศนะคะ ค่ะของร้านกาแฟ ค่ะนี่เป็นบรรยากาศของ ร้านกาแฟนะคะ บรรยากาศของร้านกาแฟระเบียงกาแฟ นะคะบรรยากาศเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาชมนะคะว่าบรรยากาศเป็นไงบ้าง เห็นด้านนี้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ มีดอกบัวด้วยนะคะ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นนะคะ คนก็ไม่ค่อยมีละนะคะ บรรยากาศยามเย็น